คิดท่าเองเหรอคะ
ลุงสอน
ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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  ยี่เสียงอีหลาอาจจะบ่เต็มที่เท่าใดอีหลาตันดัง
ยังก่อนครับ
ลาตันดัง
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 อ๋อลาคัดจมูกนะครับ
ไม่ใช่ลาตันดัง
ครับ เสียบ่อีพ่ออีแม่แฟนครับแฟนเพลงถ่าเฮาบักโดนนึงที่ลูกหลากสวัสดีพี่น้องของคุณพี่น้องผู้คนเขามาสาน้ำ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ
เอาหน่อยๆนี่เบาน้ำเขาเนี่ยเอาขอบคุณเนี่ย
สวัสดีจ้าน้องลินจ้า
มิลินจ๊ะ เต้นให้ดูหน่อย
เอาเอาเอาเล่นกันเองกับมันเอา
อ้าว แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
อันนี้ซ้อมเองใช่ไหมลูก
คิดท่าเองเหรอคะ
ลุงสอน
ลุงไหนบัดนี้
ลุงไหนล่ะ
ลุงกี้
ลุงกี้ล่ะลุงไหนล่ะ
ผู้ใดก็กี้
นกพงศกร
บ่แมนบ่ซื้อเต็มเต็ม
นกพงศกรแสนปากดี
ลุงพงศกรแสนปากดีโอ้ยเนาะลูกสาวก็เลยจะไม่เป็น
ค่ะ
อีหลาอ้ายอีหลาไปใส่บัดนี้